สวัสดีครับผมชื่อนายกิตติศักดิ์ มีวันนังเลขที่สี่ครับวันนี้ผมจะมาการทดสอบวงจรแตรนะครับ มิเตอร์เราปรับไปที่ย่านเสียงนะครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้ามาที่ฟิวส์ขนาดสิบแอมป์นะครับ นี่ครับ
ไม่รู้จักว่ามีหมดแหละ
จากฟิวส์ขนาดสิบแอมป์
รู้จักครับ
เข้าไปยัง ข้อต่อร่วมผ่านไปยัง ฟิวส์ผ่านไปยังตัวฟิวส์นะครับขั้วที่แปดสิบห้าแต่ว่าฟิวส์จะอยู่ในกล่องนี้นะครับเราไม่สามารถเอามาได้
สองพันหกเนี่ย
ไฟจากรีเลย์ขั้วที่แปดสิบห้าผ่านขดลวดมายัง รีเลย์ขั้วที่แปดสิบหกนะครับ
ไปนั่งรถให้
จากขั้วแปดสิบหกต่อมายังที่ปลั๊ก หนึ่ง เอ ขั้วที่เจ็ดนะครับ
เยอะแยะไปหมด มัน
จากปลั๊ก หนึ่ง เอ ขั้วที่เจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อน
มาบอกว่า
ต่อไปยังปลั๊ก
คนนั้นคนนี้เยอะ
ซี บี ขั้วที่ยี่สิบแปดนะครับ
หลังๆก็
จากปลั๊ก ซี บี ขั้วที่ยี่สิบแปด ต่อกับปลั๊ก ซี อี ขั้วที่สิบแปดนะครับ จากปลั๊ก ซี อี ขั้วที่สิบแปดผ่านสายไฟเส้นสีดำ มาเข้าที่ ปลั๊ก A คู่ที่แปดนะครับ เข้าที่ปลั๊ก A คู่ที่แปดนะครับ จากปลั๊ก A คู่ที่แปดนะครับ เข้าไปยัง spiral spiral คือตัวนี้นะครับ ไปยัง spiral cable เข้าไปที่ปลั๊ก B จาก spiral cable เข้าไปที่ ปลั๊ก B ขั้วหนึ่งนะครับซึ่งจะอยู่ข้างในนี้นะครับ เมื่อเราทำการ บีบแตรทำให้หน้า contact สัมผัสกัน ไฟจะมาลงกาวที่ตัวเรือนของพวงมาลัยครับ แล้วทำให้เกิดการเหนี่ยวนำที่รีเลย์ครับ ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำที่รีเลย์
อันนี้มันไม่ อันนี้ก็ไปผีเขาล้อเม่นเลยอันนี้
ไฟที่รอจากรีเลย์ขั้วที่สามสิบที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ผ่านหน้า contact มาที่ขั้ว มาที่ขั้วแปดสิบเจ็ดนะครับ จาก
จะสวดทำไม
ขั้วแปดสิบเจ็ด
ใครทำ
เข้ามายังปลั๊ก หนึ่ง เอ ขั้วที่แปดนะครับ ปลั๊กหนึ่ง เอ คู่ที่แปดครับ จากปลั๊กหนึ่ง เอ คู่ที่แปดผ่านสายไฟเส้นสีเขียวเข้มเข้ามายังปลั๊ก เอ เอ หนึ่ง คู่ที่สิบเจ็ดนะครับ
นี่ปี เด็กรู้ไง
เล่นหนังอะ
อ่าขอไปนะครับจากเส้นนี้นะครับเส้นนี้
เล่นหนังชื่ออะไรวะแชมป์แชมป์ที่มาคู่กับจิน จินกับไอจีนอะไร
นี่ก็ผู้ชาย
อะไรนะ ที่เรา
เห็นนี้ก็ดูกดไปมา
จากปลั๊ก
แฟนฉัน
เอ เอ หนึ่ง ขั้วที่สิบเจ็ดนะครับ เข้าไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วที่หนึ่งนะครับ
นี่
จากปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วที่หนึ่งนะครับผ่านสายไฟเส้นสีเขียว เข้าไปที่
ไม่แหลก
ปลั๊ก บี สอง ขั้วหนึ่งนะครับ
กดดู ทำให้มันก็แบบอะไรก็กด
มันไม่ยอมทำให้น้องข่าวอืมเปิดร้านให้น้องด้วย
อ่านี่ครับ ที่ต่อกับแต่นะครับ เมื่อต่อกับปลั๊กแต่
เดี๋ยว
เมื่อปลั๊กต่อกับแต่นะครับจะให้เกิดการลงกาวที่ตัวถังนะครับ แล้วทำให้แต่ทำงานนะครับ
ปีนปีน
อาโมจินเย